สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rise of Kingdom นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด ของการเล่นเกมนะครับ เข้าสู่วันที่ แปด แล้วจริงๆอ่ะผ่านไป เจ็ด วันแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย อืม power ผมก็อยู่อันดับที่ประมาณ ยี่สิบ ของ Kingdom นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมี user อื่น อย่างพวกเกาหลีพวกเนี้ยถึงแม้มันจะมาเขาจะมาคนเดียวก็เถอะ แต่เขาก็จะพยายามเติมเยอะมาก อย่างทีมเนี้ยคนเนี้ยเพิ่งมานะหัวหน้าทีมตัวเนี้ยอยู่ข้างล่างผม นะหัวหน้าทีมตัวนี้เพิ่งมาเป็นเกาหลี อันนี้เป็นฮ่องกง นะครับแป๊บเดียวพลังขึ้นไปสามล้านแปด เมื่อกี้ยังสามล้านเจ็ดอยู่ตัวนี้กำลังพยายามอัปเดตอยู่ คิดว่าคงจะเข้าตีผมเร็วๆนี้ครับผม ก็คงจะมีทุกที่ครับสงคราม ผมคงต้องมาอยู่กับทีมใหญ่ เพราะทีมผมเองตอนนี้เนี่ยนี่คือทีมผมเองตอนนี้ นะครับก็สมาชิกออนไลน์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับคือเราสร้าง เราสร้างขึ้นมาแล้วถ้าเราจะให้มันไปได้ดีจริงๆเนี่ยตัวหัวทีมจะต้อง มี power ที่เยอะ ถ้าปัจจุบันนี้เราควรจะเป็นสักเจ็ดล้าน จะทำให้มีสมาชิกมาจอยเยอะขึ้น นะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะพยายามที่จะเข้าไปยึด Sanctum ยึดอันต้านี้เป็นอันใหม่ Sanctum ยึดไปแล้ว ทีนี้ก็จะเข้าไปยึดอันต้าก็พยายามที่จะ สร้างธงเข้าไปอยู่ แล้วก็เผาธงเข้าไปเรื่อยๆ แต่นี้เนี่ยทำเลตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะแล้ว ถ้าที่สังเกตดูเนี่ยข้างล่างนี้มีทีมเขาเพิ่งรวมทีมกันเมื่อเช้านี้ ตัวนี้ แอล ดี จี Z แต่มันมี แอล ดี จี อื่นอยู่ข้างหน้าเนี่ยดักทาง แอล ดี จี เอส นะมันก็ต้องมี แอล ดี จี ตัวแม่มัน ตัวใหญ่เนี่ย แอล ดี จี ตัวใหญ่เนี่ย แอล ดี จี เจ นะครับ ขวางทางอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะออกไป ทำเลตรงนี้เลยไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่ ถ้าเราจะเอาให้ได้จริงๆเราต้องยึดเร็วกว่านี้ คือต้องไปให้เร็วกว่านี้ ทีนี้คิดว่าเดี๋ยวจะไปรวมทีมกันที่ตัว พี จี พี สี่ แทน จี พี จี สี่ นะ เพราะอย่างน้อยเนี่ย มันก็น่าจะพยายามที่จะเอาอันต้าด้านล่างนี้ แล้วก็พยายามที่จะเอาอันต้าด้านบนนี้ แล้วก็ตีหักด่านออกไป เปิดออกไปที่ประตูสองนะครับ ก็คงคิดว่าจะทำแบบนั้นแทน อย่างนั้นก็คงจะต้องเลิกเล่นเกมนี้ เพราะว่าตัวใหญ่ในใน Kingdom นี้ค่อนข้างจะเยอะขึ้นมาเร็วมาก นะอาจจะต้องไปรวมทีมกัน ตอนนี้คนไทยก็คือกระจายกระจายไป อยู่คนละทีมนะ อย่างอยู่ตรงนี้บ้างเนี่ยนะ แล้วไปอยู่ตรง พี จี พี สาม บ้างเนี่ยมันกระจายไป ก็หลักการเริ่มต้นที่ผมว่ายึดคนละโซนเนี่ย ถ้ามันทำได้มันก็ดี แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้เพราะเราขึ้นในตัว ตัว ซี เอฟ ช้าไปทำให้ user เข้ามาจอยตัวที่ ซี เอฟ เสร็จก่อนไปก่อน คือใครฐานเสร็จก่อนเขาก็จอยคนนั้น แล้วก็ตัว ที่ผมเล่นอยู่ประจำตอนนี้ก็คือไอ้ตัวนี้ จี พี จี ตัวนี้นะครับ ก็สมาชิกก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่รวมกันเนี่ย มันจะกระจายกระจายเป็นตัวเล็กๆละ นะ คงจะต้องมารวมกันที่เดียว เพราะว่าตรงนี้มันมีหลาย เมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ไม่มีหลาย จี พี จี อยู่ จะช่วยกันได้เนี่ย จี พี จี สาม ดับเบิลยู ดี เก้าศูนย์ นี่ของผมอยู่แล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวคงจะต้องย้ายมารวมที่เดียวกันแล้วก็ช่วยกันตีทะลวงขึ้นไป คงจะต้องเปลี่ยนแผนใหม่ ตรงนี้คงจะแค่เล่นสนุกสนุกวันนี้ วันนี้มี Q Event นะครับ ก็คงจะแค่เล่นสนุกสนุก นะหลังจากที่ผมเล่นมาแป๊บนึงเนี่ยก็ฆ่าไปเยอะนะครับ ยอดฆ่าตรงนี้ ranking เนี่ยก็ขึ้นมาเป็น อันดับสาม เอ้าไม่ใช่ครับ อันดับสอง ฆ่าไปสามล้านสอง นะครับ ก็มีวันนี้มัน Q Event ก็มีคนพยายามที่จะฆ่า พยายามที่จะทำยอดฆ่า เพราะว่ายอดฆ่ามันจะได้คะแนนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำยอดฆ่า ก็มัวแต่สร้างธงอยู่นะครับ พยายามที่จะ ให้ธงมันเสร็จเราก็จะได้ขึ้น แต่คงออกประตูนี้ไม่ได้ เราออกประตูสองไม่ได้นะ เนี่ย อีเวนต์ตอนนี้ก็คือว่า อ่า ยอดฆ่าผมอยู่อันดับ ยี่สิบสี่ นะครับ คะแนนก็อยู่ที่ สี่แสนเจ็ด นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ายังไม่ได้ออกไปฆ่านะ ก็นี้ก็คือเข้าสู่วันที่แปดของเกมก็จะมี Q Event นะทีนี้ในวันนี้เองเนี่ย ไหนๆเมื่อเราใช้ทหารม้าแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้คิดจะอัปเดตให้มันสูงกว่านี้แล้ว คือแรกๆในการเล่นเกมเนี่ย เราจะต้องใช้ เมืองที่เป็นเมืองของ คนจีน เพราะว่ามันจะมีความสามารถเรื่องของการ การสร้างเร็วอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเราสามารถที่จะสร้างให้ เวลาสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันจะเร็วขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราไม่อยากจะอัปเดตต่อแล้วเนี่ย แล้วเราต้องการสู้อย่างเนี้ย มันเป็น Q Event โทษค้างไปเลย เต็มแน่เลย อ่า เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง ซึ่งมันเป็น Q Event เนี่ย เมืองจีนมันมีข้อได้เปรียบ เมืองจีนมีข้อได้เปรียบเรื่องของการสร้างเร็ว เนี่ย ตัว China เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ตอนแรกเนี่ย มันจะทำให้เรา building speed เนี่ยขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ คือการสร้างเมืองเนี่ยจะรวดเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สมมุติว่าตอนนี้เราอยากจะสู้เนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนอารยธรรมกลายเป็นถ้าเราจะสู้ด้วยทหารม้าเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนอารยธรรมเป็นเยอรมันเป็นทหารม้า ซึ่งมันจะเปลี่ยนในรอบหนึ่งนะครับ ทหาร ถ้าเราใช้ทหารม้าแล้วก็ไปกับทหารม้า ทหารม้ามันจะเก่งขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมเปลี่ยนนะครับ คือวิธีการเปลี่ยนอารยธรรมก็คือว่า เราเนี่ย เป็นเมืองจีนอยู่เราอัปเดตเร็ว ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเราก็ค่อยไป จริงๆแล้วควรจะไปให้ถึงเลเวลยี่สิบห้าก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน แต่ว่าเออวันนี้มัน Q Event แล้วผมอยากเปลี่ยนให้เป็นทหารม้า ทหารม้ามันจะเก่งกว่า ผมก็เลยไป นะไปที่การเปลี่ยน นะครับอารยธรรม นะครับผมเราก็เลือกอะไร ถ้าตอนนี้เป็นเมืองจีนอยู่มีความสามารถในการจะสร้างเมืองให้เร็วขึ้นได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลักษณะของคนจีน แล้วก็ Action Point เอ พี เนี่ยก็คือการฟื้นฟูคะแนน Action Point ที่จะไว้ตีพวกคนเถื่อนบนแผนที่เนี่ยก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ผมต้องการที่จะให้เป็นเยอรมัน เพราะผมต้องการส่วนนี้ก็คือ พลังโจมตีทหารม้าเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมก็เปลี่ยนเลยก็กดตรงด้านนี้เข้าไปแล้วก็ยืนยัน นะแต่ทีนี้เนี่ย มันมีทหารอยู่นอกเมืองทำไม่ได้นะเราต้องเอาทหารกลับเข้ามาในเมืองก่อนแล้วเราถึงจะกดเปลี่ยนอารยธรรมได้นะเดี๋ยวเราค่อยทำกันอีกทีหนึ่งตอนนี้คือทหาร ออกไปอยู่ในธงอยู่นะครับก็วันนี้เป็นการอัปเดต ก่อนนะครับว่า เมื่อวานสู้มาเยอะนะครับเมื่อวานสู้มาเยอะ ก็ พลังตอนนี้อยู่สองล้านหก นะครับ ยอดค่าไปสามล้านสอง นะแต่ที่สำคัญก็คือว่าทหารเนี่ยมันอยู่ในโรงพยาบาลเยอะไปเลยจะสู้ต่อไม่ไหว ทหารยังอยู่ในโรงพยาบาลสามหมื่นหนึ่งนะก็เลยต้องเบาๆลงไปแล้วสู้ตลอดทรัพยากรก็หมดเร็วนะครับต้องใช้เงินจริงๆเติมเข้าไปเพื่อให้มีทรัพยากรจะได้ไปซ่อมตัว นะโอเคเดี๋ยวต้องพยายามซ่อมทหารให้หมดก่อนแล้วก็ลุยใหม่แล้วก็สู้ใหม่โอเคครับวันนี้แค่นี้ครับผม